ราชวินัย ตรงนี้เป็นของ พระอานนท์ อนันโทสัมพุทโธทิปทังเสโทนี่แหละ อรหันต์เป็นพระอุบาลีพระอานนท์เป็นของพระพุทธเจ้า อันนี้เป็นของ ราหุลขวัมปติ ราหุลก่อนถึงเป็นขวัมปตินะ
ทำไมยาวอย่างนี้
ก็คือเป็นอาหาร10 ทิศเขาก็จัด เพื่อให้เข้าล็อก แต่ปกติ อันนี้เป็นของพระอัญญาโกณทัญญะ โกอัญญาโกณโกณทัญญูกัสสโป สารีปุตโตแล้วก็โมคคัลลานะ อรหันต์8 ทิศตรงนี้ ครบ อันนี้สัมพุทเทคือเป็นของพระพุทธเจ้า ในบทสวดสัมพุทโธอรหันต์8 ทิศนะ ต้องจำ8 ทิศให้ใครได้คือแล้วกัน กุฏิใครกุฏิใครอย่างงงนะ อาตมาบรรยายชินแล้ว แล้ว อะไรนะ จุดอรหันต์8 ทิศ ใช่ ตามพื้นที่ใช่อันนี้เราไปที่สังฆสภา ก็บ่อทิ้งทุกตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นมาใหม่เยอะแต่ก่อนจะไม่สะอาดสะอ้านอย่างนี้ ได้งบประมาณมาก็บูรณะปฏิสังขรณ์ไปเรื่อยๆ เราเดินเข้ามาข้างในที่จะมืดนะมาบ่อทิ้งทุกข์ใครมีทุกข์ใจแล้วมาสารภาพตรงนี้ได้ ไม่มีความทุกข์ความไม่สบายใจอะไรตรงนี้เรียกว่าบ่อทิ้งทุกข์ บ่อทิ้งทุกข์ตรงนี้ก็คือภิกษุ โรหิณี แต่งงานได้1 เดือนแล้วขอสามีมาบวชตรงนี้ มาตรวจครรภ์บวชกับพระเทวทัต พระเทวทัตว่าภิกษุณีท้องก็เลยไล่หนี นางภิกษุณีโรหิณีมั่นใจว่าตัวเองนั้น ไม่ได้ท้อง ในช่วงเป็นภิกษุณีไม่ได้เสพสังวาส ไม่ได้เสพเมถุนธรรมอะไรเลยติดตามมาขอความเป็นธรรมจากพระเจ้าที่นี่ ด้านนี้เป็นของฝ่ายของพระเจ้าปเสนโกศลพระพุทธเจ้าเป็นประธานอยู่ตรงนี้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าแล้วก็ อนาถบิณฑิกเศรษฐีนางวิสาขา แล้วก็ล้วนเต็มไปด้วยพระอรหันต์พระโมคคัลลานะพระสารีบุตรมหากัสสปะรวมเพราะเป็นคดีใหญ่ เอาผ้าม่านมากั้นแล้วนางวิสาขาก็ถามภิกษุณีโรหิณีว่าเธอแต่งงานวันที่เท่าไหร่ประจำเดือนหยุดไปที่เท่าไหร่ถามกันก็เป็นที่ตกลงกันว่านางนั้นท้องก่อนที่จะมาบวชแต่ไม่รู้ถามผู้หญิงจะรู้แล้วคือบางคนประจำเดือนอยู่ไปเฉยแต่ไม่มีลูกก็มีอย่างเงี้ย คือ1 เดือน พอตัดสินนางไม่ผิดก็เลย อยู่กับ ภิกษุณี พอ9 เดือนก็คลอดออกมาคลอดเสร็จใครเอาไปเลี้ยงพระเจ้าปเสนโกศล นางต้องทนทุกข์คิดถึงลูก อุตส่าห์อุ้มจากราชคฤห์จนถึงนี้ตั้ง แล้วก็มาคลอดที่นี่คลอดเสร็จ พระเจ้าปเสนโกศลก็เปลี่ยนจากเจ้าปเสนโกศลอนาถบิณฑิกเศรษฐีนางวิสาขาเปลี่ยนกันเลี้ยงดูแลเรื่อยๆจนกระทั่ง12 ปี ลูกบวชเณรไปบิณฑบาตในบ้านเจอ นางวิ่งไปกอดเท้าแต่เป็นสามเณรอรหันต์ด้วยนะตอนนั้นชื่อว่ากุมารกัสสปะคำว่ากัสสปะมีอยู่5พระมหากัสสปะกุมารกัสสปะนาทีกัสสปะพุทธกัสสปะพยากัสสปะในสามเป็นที่สามพี่น้องจะมีอยู่5คำว่ากัสสปะ ออกข้อสอบในระดับหนึ่งนั้นก็คือกุมารกัสสปะ ตัวนี้เป็นสามเณรตั้งแต่อายุ12 ปีสามเณรอรหันต์บรรลุแล้วก็พอดีแม่มาจับชายจีวรร้องไห้คิดถึงลูกก็เลยพูดคำแบบว่าให้แม่ตัดอะไรตายอยากไปนะก็ บวชมาตั้ง18 ปี บวชมาตั้ง12 ปี13 ปีทำอะไรอยู่ทำไมไม่มุ่งภาวนามาห่วงตัดอะไรมาห่วงอะไรไอวรกับลูกกับครอบครัวอะไรอย่างนี้บวชเหมือนไม่บวชก็พูดทำให้แม่เสียใจ แม่ก็เลยตัดอะไรลูกได้ก็ออกบำเพ็ญเพียรก็สำเร็จอรหันต์ได้เหมือนกันอยู่ ก็คือติดกับลูกอยู่แต่ลูกนั้นด่าแบบพระอรหันต์นะก็คือเป็นสำเนียงอรหันต์ บ่ทิ้งทุกข์ใครมีความทุกข์อะไรสารภาพกันตรงนี้ เอาต่อไปภิกษุทะเลาะกันภิกษุณีทะเลาะกันหรือว่าภิกษุกับภิกษุณีทะเลาะกันชำระคดีที่นั่น ไปถึงจุดแนะนำแล้วทีนี้มาตามมาได้ อันนี้เป็นจุดที่เขา ที่เป็นสัญลักษณ์ของ พระเจ้าประสิทธิโกศลมาเข้าเฝ้าพระเจ้าตรงนี้ไงอันนั้นพระพุทธเจ้าประทับตรงนั้นอันนี้เขาจะตกแต่งขึ้นเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมา คือพระเจ้าประสิทธิโกศลเป็นกษัตริย์ต้องทำที่ยิ่งใหญ่ไง เราไปที่บ่อไอ้ชำระที่ก่อนอยู่ แล้วก็ติดกับกุฏิ
พระอาจารย์อยากถ่ายรูปหมู่ค่ะ
อ๋อได้
อาจารย์ประกาศให้หน่อย
เอาเดี๋ยวจะมืดเดี๋ยวจะมืด
อาจารย์ประกาศ จะได้มาลง
โยมอรวรรณเจ็บคอได้ไปชื้ออากาศหนาว
ถ่ายรูปหมู่จ้า ถ่ายรูปหมู่หน่อยค่ะ อาจารย์ประกาศถ่ายรูปหมู่
เนวินชิดชอบมีปัญหาเรื่องข้าวเขาก็มาสารภาพ